โยสวัสดีครับทุกคน วันนี้ Blox Fruits Bloodbath เกมที่ ผมและทุกคนอาจจะรักมันนะ แต่ผมรักมันมากเลย อัปเดตผล Spirit เป็น Spirit rework แล้วก็จะมาเล่นกันนะ ไปไปดูกัน ตั้มใช้ผลอะไรอยู่ โมจิ โอเค เดี๋ยวต้องเปลี่ยน หาผลสปิริตหาง่ายหาไม่ยาก โอเค เราเข้าไปนะ โอเค ค้าง อืม ทุกคน อ่ะดูเสือหน่อย เสือมันเทพ เก็บไว้ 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 สุ่มผลมา อืมได้ผลดีเหมือนกัน แต่อยากได้ผลบิ๊กมัม ได้คิสเนะด้วย ขอผลบิ๊กมัม อืม สงสัยสไปเดอร์เขาแก้หรือยัง ถ้าแก้แล้วนี่คือผลที่เถื่อนที่สุดแล้วนะ โอเคเขายังไม่แก้อะไรเลย เอาล่ะมา ที่เหมือนเสือเหมือนเดิม ได้ผลนะ มันก็จะเด้งไปด้านล่าง เกลือ ฟึบ ฟึบ เกลือ ผมได้คิซึเนะมาสามผลแล้ว ผมจะเอาผลบิ๊กมัม อยากได้สปิริต
ไม่ชิลตอนหนีกันอะ ไม่ชิล
อ่ะฮะ
อ๋อโอเคโอเคหยอดก็ได้อยู่ก็หยอดได้อยู่ คุณเสียงน้ำหมดเสียงน้ำ เป็นเป็นเป็นแล้วนะเก็บเอาด้วยเก็บเอาด้วย แล้วของมันไปไหนอะ
ไม่เจอ ผมต้องหาไงให้มันเจอเนี่ย ไม่เจอ หาตรงไหนดีดิ โอ้ ไม่ได้อะไรดีเลยทุกคน ไม่ได้อะไรเลยทุกคน ผมสุดท้าย ถ้าไม่ได้อะไรผมจะใช้สูตร สูตรของผมก็คือถ้าผมสุ่มแล้วแบบเกิน หลายๆผลแล้วผมไม่ได้ กด reset ตัวแล้วมาเปิดกล่องนี้
โอเค ก็ถือว่าแสดงว่าผมก็คือ ถือว่า
โอเค
สนุกมากครับ แล้วก็สามารถไปติดตามน้องๆได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากเหมือนเดิมน้องคน น้องไมค์ก่อนแล้วกันครับ
เฮ้ยได้ผลบิ๊กมัมแล้วทุกคน มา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 ขอดูหน้าตาหน่อย เฮ้ยผลบิ๊กมัมเปลี่ยนใหม่ เจ๋ง มาโซ ถ้า skill แรก เฮ้ย โคตรเจ๋ง พี พี ได้ เฮ้ยโคตรเถื่อนเถื่อนมากโหดมากโหดมาก ถ้าสามอะ เอ้ยเสกเป็นน้ำแข็ง ถ้าสี่ถ้าสุดท้ายไป วาย โคตรเท่ เฮ้ยมาเรามา พี วี พี กัน ทำสิ่งที่ผมรัก ผลบิ๊กแมม แกไม่รอดแน่คนอีสาน
ชุดมันพุ่งเลยเอาครับเปิดว่ายังไงก็ตัด ไว้กันด้วยนะครับ
ถ้าเล่นเล่นกับอะไร สิ่งที่ผมคิด เล่นกับเซเบอร์ไม่ก็แมชเพราะสองอันเนี้ยโกงสุดแมช เล่นกับแมชพอ damage มันแรง แมชมันเคาะทีคอหลุดเลยอ่ะ เกมอัปเดตเหรอ เกิดอะไรขึ้นทุกคน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมเงินผมหายอ่ะ คนนั้นผมยังจำได้อยู่เลยมันอยู่ที่สามล้าน เกมน่าเกลียดมาก คนเล่นหมดเหรอ ไม่อยู่เยอะนะ
ของที่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเถื่อนอยู่นะ damage โคตรแรง damage เนี่ยใช้ได้เลย ซอปูด ปู แตก เฮ้ย combo ได้มันมันเอาไว้ combo เลยอะ เออผลเนี้ยเอาไว้ combo ผลเนี้ยเออมีไว้ combo โดยเฉพาะเลยทุกคน จะเล่นสแปมก็ได้ combo ก็ได้นะ combo มันคือต้อง อย่างนี้เสร็จแล้วก็หมัด God Human พุ่งเข้าไปแล้วก็ต่อยรัวๆปักน่าจะตายเพราะว่า damage มันโคตรแรง
ฉันว่าเราต้องรีบรีบเวลาแล้วเราเหลืออีกแค่ไม่กี่วันเองเราจะต้องรับมือกับภูเขาลูกนั้นแล้วใช่ไหมเหลี่ยมเอ๊ะถุงมือ ฉันชื่ออะไร ชื่อถุงมือแล้วกัน ฉันชื่อสุดหล่อ นั่นแหละ แล้วแต่เลย โอเค ก็ ตอนนี้คุณต้องเตรียมการนะ ใช่ ตอนนี้ต้องเตรียมการเถอะวันนี้ฉันเตรียมการในการที่จะเตรียมนู่นเตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมทุกอย่างเลย
มา โดนแน่ คิสเนกก็มาดิ ผล meta หรอผล meta หรอ
ตอนนี้ฉันได้ของมาพอสมควรแล้วเหลืออะไรอีกบ้างถุงมือที่ต้องให้ฉันเตรียมตัว
ตีไม่ไม่โดนเลย โดนปิ้นหนึ่ง แต่เอาจริงๆอ่ะผมว่าผลบิ๊กมัมอ่ะเก่งมากนะทุกคนไปหามาใช้กันนะ
ฉันจะรอให้
เถื่อนมากเถื่อนมากอันนี้ยอมรับเลยเป็นผลที่ combo ได้อะไรดี โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละบ๊ายบายไปแล้ว
การฝึกการใช้
ลาก่อน
ฟุต
ลาก่อนท่านผู้ชมหน่อยเร็วซุส เอ้ยเจ้าเมชิอุส
อื
แล้วเจ้าซุดหน้านายอยู่ไหน
ม ครับยาเหรอ เหมือนจะไม่มียาที่หน้าตาเหมือนกับเข็มนี้เลยอ่ะ
อ่ะ
มีแต่คราฟอะไรก็ไม่รู้
ว่าไงฮะ
ได้แต่สูตรคราฟยาแล้วฉันจะหาเข็มจากไหนเนี่ย นั่นไงแร่คือยาที่คุณต้องการ แร่เนี่ยเหรอ ยาอะไรอ่ะ เรามีแต่
โอเคบายไปละ
แร่มันเป็นต้องใช้ก้อน